สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามากินข้าวกัน วันนี้เรากินข้าวกับไข่หมูกันนะคะ ไข่หมูค่ะ ไข่หมูก็คือไข่พะโล้ของยายเป้าเองค่ะ พูดผิดค่ะ ก็เลย ดัดเพี้ยนไปหน่อย ทุกคนทานข้าวยังคะ ข้าวเย็นค่ะ แต่ข้าวมันยังร้อนอยู่นะคะ กินข้าวไข่พะโล้นะคะ น่าจะเป็นไข่อยู่แล้วค่ะ กินแล้วจะสดชื่นแจ่มใสนะคะ กินไปเหอะค่ะไข่อ่ะ มีวิตามินสูงค่ะ ไม่สูงก็ต่ำอะค่ะ มันมีสองอย่างเนี่ยแหละค่ะ ไข่เสียบไม้ค่ะ ไข่พะโล้เสียบไม้ค่ะ อร่อยนะ มีหมูด้วย หมูสามชั้น มันสามชั้นจริงๆนะ ไม่ใช่สี่ชั้นห้าชั้นหรอก แหมพูดไปก็ตลกไปแหละไม่มีอะไรหรอกค่ะ ดูแบบสนุกสนุกกันเนาะคลายเครียดนะจ๊ะคลายเครียดค่ะ กินไปกินไปกินไปแล้วก็พูดไประวังติดคอนะ กินแล้วแล้วก็เคี้ยวก่อน ให้ลิ้นมันรู้รสชาติก่อน ถึงพูดว่าอร่อย ตกกระจายหมดเลยค่ะ มันมีไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ภาพมันหลุดแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เป่าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ อยู่บ้านก็ขอให้ มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูข่าวมั่งนะ ข่าวบ้านข่าวเมืองก็เป็นไงมั่งอะเนาะ บอกมั่งนะคะ เราเองอะไม่ได้ค่อยได้ดูหรอกค่ะ ทำแต่งานค่ะ บ๊ายบาย ช่วยกินค่ะ